สีสีสิทธิภาพรบวรดวงลำเลิศฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปันกันมาตกแต่งอิ่วแกงกงหลวง เป็นเส้นงามลำเลิศฝ่ายประเสริฐพันคำเส้นหนึ่งงามผุดพองเป็นดังมุกแก้วส่องใสแสง เป็นของแพงอันประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดมงคลปูนกันมาสามหอบ มานั่งตอบผูกแขนซ้ายให้เจ้าได้วัตถุพื้นอ่อนข้าบ่พรพอแสนหัวแหวนคำท่องเทศทุกขอบเขตหงสา ไหลน้องมา แต่อนุมา นาทีบ่ขาดเหมือนดังหาดใสแก้ว กว้างใหญ่ในสมภูฝูงศัตรูอย่าได้มาบังเบียดเจ้าเด้ออย่าได้มีผู้เคียดแค้นต่อเจ้าสักคน ผูกผูกแขนขวาให้เจ้ามีอายุ มันละยืนยาวผูกแขนซ้ายให้เจ้าได้คอยขา ทาสีทาสามาใส่ตั้งตีนตั้งมือให้เจ้าจำเริญนาอยู่สวัสดี มายื้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปอยู่น้ำน้ำป่าก็ให้มาสามมือนี้ยามนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำไฟป่าลูกลามไม่ยา ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำไฟฟ้าลูกลามกายก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ ว่ามายื้อขวัญเอ้ย ขวัญ สิบสามขวัญให้มาเต้าเก้าสิบขวัญ ให้มาโหมฝนตกเจ้าอย่าได้ดุงไปนาฟ้าห้องห้ำเจ้าอย่าได้ดุงไปไกล ให้เจ้าขึ้นมาเร็วไว้อย่าสาน นาก่อนเศร้าไปเจ้าจึงไปคิงไฟคังเจ้าจังเต้าให้เจ้าลูกแต่ป่ามาเฮือน ให้เจ้าลูกแต่สวนมาบ้าน คันเจ้าขี้คร้านให้นอนอยู่เฮือนดอมพ่อแม่ วงศาคณาญาติ เจ้าอยู่แล้วอย่าได้แล่นหนี คันว่าเจ้ากินข้าวผีให้เจ้าหากเคี้ยวหมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าคืนมาได้ท้องเป่าให้เจ้าคืนมากินข้าวกับกล้วยดอมอา ให้เจ้าคืนมากินปิ้งปลาดอมปู ใหญ่เพียงตาเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงหลักเจ้าอย่าได้โคนเจ้าอย่ามื่นคือใบตองเจ้าอย่ามองคือเท่า เจ้าอย่าได้เฒ่าแก่เสียสี ให้เจ้ามีอายุยืนยาว อย่าได้สั่นให้เจ้าใหญ่เพียงลุงให้เจ้าสูงเพียงป่า ให้ขวัญเจ้าแล่นมาสามือนี้วันนี้คันว่าขวัญเจ้ามาทางหน้าอย่าได้ค่าก่อเข่า คันว่าขวัญของเจ้ามาหอดตีนบ้านอย่าได้ค่าสวนมอนให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ให้เจ้าจำเริญหนาอยู่สวัสดีนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบมือออกไปให้ได้แก้วมณีโสด โทษหายอย่ามาพานฝูงหมู่มารอย่าได้มาบังเบียดเจ้าเด้อให้หายเสนียดจันไลเคราะห์เจ้าอย่าได้เห็นเข็นเจ้าอย่าได้หู ให้เจ้ามีความสุขอย่ามีโลกโลคาให้เจ้ามีศักดา ยิ่งกว่าเก่าให้เจ้าอยู่สุมกินเย็นปรารถนา สิ่งใดก็ให้ได้ โลกโลคาให้หายเสียงสามือนี้วันนี้ มีชัยชนะภาพแพ้ทั้งโพยภัยหายเจ็บหายไข้ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงก็ข้าเทิน